สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องหมอฟ้ากันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาทำคลิป random พลังงานสุ่มในหัวข้ออัปเดตความรู้สึกของเขาเวลานี้ต่อคุณ ตอนเนี้ยเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะนะคะ มาอัปเดตความรู้สึกของเขาตอนนี้ต่อคุณกัน ขอพลังงานความรักครั้งนี้หน่อย ความจุที่จะรัก นั่นแปลว่าเคยรักมากเท่าไหร่ ก็รักมากได้อีก อะไรแบบนั้นน่ะนะคะ รักได้อีก รักได้แบบจุกๆ เหมือน เหมือนช้างที่เขากินอ้อยแล้วเขาก็เอาไปเก็บไว้ในกระพุ้งแก้มอะนะคะ กินได้อีก กินได้อีก รักได้อีกเหมือนกันเนาะนะคะ ขอพลังงานของคุณและเขาในตอนนี้หน่อย Nine of Cups นะนะคะ Death เด็กถือดาบ ต่างคนต่างอยู่ แต่ไม่ได้ยอม ไม่ยอมจบกันนะ นะคะ มาอ่าน มานั่งอ่านใจกันอยู่ มานั่งดูความรู้สึกกันอยู่นะ ไพ่ของการอ่านใจกัน ต่างคนต่างอยู่เก้าเหรียญเก้าถ้วย แล้วก็อ่านใจกันไปอ่านใจกันมานะคะ จบกันแล้วแต่ไม่ได้ยอมจบหรอก <laughs> ยังส่องกันอยู่ อ่านใจกันอยู่นะคะ ยังมีความหวังต่อกันอยู่ เหมือนรอกันอยู่ รอเหมือนไม่รอ รอกันอยู่ แปลกมากพลังงาน <laughs> นะคะ อ่ะ ต่างคนต่างอยู่ว่าไปนะนะคะ พลังงานของธาตุลมกุมมิถุนตุล ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ธาตุดินพฤษภกันมังกร ความรู้สึกของคุณเวลานี้ที่มีต่อเขา ตอนนี้คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาคะ The Magician อืม ความรู้สึกมันอยากกลับคืนมานะคะ เป็นความสุข เป็นคนที่เป็นตัวจริงนะ ตัดกันไม่ขาดอะไรแบบนั้นนะนะ นะคะ ถูกรักนะคะ กลับมาเป็นตัวจริง หรือถ้าตอนนี้เป็นเพื่อนกัน ก็อยากเป็นมากกว่าเพื่อนนะความรู้สึกที่อยากเป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่ได้อยู่ด้วยนะคะ ขอเป็นคนนั้นสิได้บออะไรแบบนั้นน่ะนะคะ คือความลุ่มหลงความพิศวาสในตัวเขามากๆ เหมือนมีพลังงานบางอย่าง ดึงมัดคุณไว้นะคะ เออ ร้ายก็รักอะแบบนั้นน่ะอะประมาณนั้นเลยนะนะคะ ความรู้สึกของเขาเวลานี้ที่มีต่อคุณ เฝ้าดู กังวล คิดถึง Justice เครียดมาก ทำไมเขาเครียดกับคุณมากๆ จะเอายังไง จะเอายังไง อู้ สี่ไม้เท้า เขาก็อยากอยู่กับคุณ นะคะ อ่าฮะ มันเหมือน ไม่ ไม่ได้มีใครสักคนมีเจ้าของของตัวเองใช่ไหมทุกคน แต่ความจุที่จะรักเนี่ย คือจริงๆ มันรักได้อีกอะ ประมาณนั้นนะ มันรักได้อีก นะคะ การตัดสินใจ เครียดกังวล หลายสิ่งหลายอย่างมากๆ ตอนนี้เหมือนเขากำลังคิดวางแผน ที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วเขาเครียดมากๆ เครียดมากๆ นะคะ กับสิ่งนี้กับการตัดสินใจครั้งเนี้ย อืม เขาบอกว่ามันเป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่มากๆในชีวิตของเขาเลย คือการที่ได้อยู่ด้วยกัน ใช่ไหม เราจะอยู่ด้วยกันมันจะเป็นยังไงเนาะ ถ้าเราได้แต่งงานกันมันจะเป็นยังไงเนาะ ถ้าเราได้อยู่ด้วยกันมันจะเป็นยังไงเนาะ มันเป็นความรู้สึกว่ามัน มันเป็นการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่มากๆเลย อะไรแบบนั้นเนี่ยนะ แต่ก็เป็นสิ่งที่เขารอคอย แต่ก็แปลกที่เขาก็กังวล เหมือนคนที่อยากอยู่ด้วยกันนะ แต่พอถึงแบบแค่คิดว่าจะถึงวันนั้นอะ ก็เครียดไปแล้วอะนะคะ เออเฮ้อ ทำไมเขาเครียดกับการมีครอบครัวอะไรขนาดนั้นหรอ อย่างที่บอกนะ ต่างคนอาจจะต่างใช้ชีวิตนะ เก้าเหรียญเก้าถ้วยนะคะ ต่างคนอาจจะเสพติดการใช้ชีวิตแบบ อยู่คนเดียวนะคะ อยู่คนเดียว อืม <coughs> คุณน่ะเสพติดการมีเขาขึ้นมาเลยนะ นะคะ คุณเสพติดการมีเขา คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขมากๆ แต่ตัวเขากลับเครียดมากๆ นะคะ กับการที่จะไม่โสดอีกแล้วอะ แต่พลังงานไพ่ก็คือความจุที่จะรักอยู่นะ นั่นแปลว่าความรักมันเพิ่มมากขึ้นได้อีก มันเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ เออ เอาเป็นว่าเขาก็เครียดเหมือนกันนะ ถ้าจะ มันเหมือนมันมันเหมือนเหมือนเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขาจังเลยอะ ฮะ นะคะ อ่ะ มาดูนะ อัปเดตความรู้สึกของเขากันนะคะ รู้แหละว่าเขาเครียด แล้วเขาคิดจะเอายังไงต่อนะคะ เขาคิดรู้สึกแบบเนี้ย เขาจะ take action อะไร แล้วเขาคิดจะทำยังไง เอายังไงต่อกับความรู้สึกนี้ของเขานะคะ เป็นเรื่องยากสำหรับเขาจังเลยทุกคน เขาอาจจะขอเวลานะนะคะ ขอเวลาจริงๆแหละ ให้โอกาส ได้พิจารณา คุณสำคัญนะ ไม่ใช่ไม่สำคัญนะคะ ไม่ได้เขาแบบขอเวลาดูเนี่ย ไม่ใช่เขาจะปล่อยคุณนะ ไม่ใช่นะคะ คุณก็ยังเป็นคนที่สำคัญมากๆ อืม เอาอีกแล้วอะ เก้าเหรียญเดทมาอีกแล้วอะนะคะ มันเป็นการเปลี่ยนสถานะ เปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่ง เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ อืมเขาเป็นคนที่พยายามมองอะไรหลายสิ่งหลายอย่างด้วยนะ อือฮึความดื้อ ความเป็นเด็ก ความรู้สึกว่าเราต้องรู้จักกันมากกว่านี้นะคะ ความรู้สึกว่าคุณและเขายังมีภาวะอารมณ์ที่มันเป็นเด็กอยู่นะคะ คุณและเขายังโอเคคุณสำคัญนะ แต่ไพ่เด็กขึ้นมาสามใบเลยนะคะ นั่นแปลว่าคุณและเขา เขายังคิดว่าคุณและเขาอาจจะต้องเรียนรู้กันมากกว่านี้ เรียนรู้กันมากกว่านี้นะคะ เขากลัวการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างมาก แล้วเขาก็พยายามมองอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมากเหมือนกันนะคะ อือฮึมันเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ถามว่าเขาคิดจะเอายังไงหรอ เดทก็จริงนะ แต่หมอฟ้ามีความรู้สึกว่ามันมันกลายเป็นคนที่ใช่อะประมาณนั้นนะนะคะ มันจะเป็นคนที่ใช่ อืม แต่มันขอเวลาประมาณนั้นนะนะคะ ขอเวลาเรียนรู้กัน ดูกัน เติบโตไปด้วยกัน ตัวเขาคิดว่าเขา ทำไมตัวเขาคิดว่าคุณมีคนอื่นน่ะ ฮะ เขาคิดว่าคุณน่ะ ดูดีมากๆเลย คุณจะมาจริงจังกับเขาหรือเปล่านะคะ อือฮึ เขาจะดูแลคุณได้ดีหรือเปล่า นะ หรือว่าเขาจะปล่อยคุณให้ เจอคนที่ดีกว่าอะไรแบบนั้นน่ะนะ ซึ่งตัวเขาเหมือนคนที่กำลังเอาปวดหัวมากๆเลยแหละนะ กลัวดูแลคุณได้ไม่ดี นะคะ มันเป็นเรื่องยากของเขามากๆ การที่ เขาเป็นคนที่มองอนาคต เขาไม่ได้มองแค่ตรงนี้ นะคะ สองไม้เท้า เขามองไปไกลมากๆ เหมือนเขาเด็กกว่าคุณหรอ หรือว่ายังไง ทำไมเขาคิดว่าเขาจะดูแลคุณได้ดีไหม หรือใครสักคนหนึ่งเด็กกว่ามากๆ ฟ้ามองถึงความเป็นรักต่างวัยมากๆนะ นะคะ จะดูแลคุณได้ไหม คุณจะมีความสุขไหม ถ้ามีเขา อะไรแบบนั้นน่ะนะ นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างมันทำให้เขาเครียดกังวล อือฮึ เอามาคิด หลายสิ่งหลายอย่างทำให้เขาเก็บมาคิดมาเครียดนะ นะคะ แต่อีกใจก็ดื้อดึงเหมือนกันนะ ดื้อดึงเหมือนกันนะ นะคะ อืม ไม่ใช่คนที่จะปล่อยไปได้ง่ายๆหรอก เนี่ยคือ The World เลยนะ นะคะ อ่าฮะ ราชินีเก้าเหรียญแบบเนี้ย ไม่ใช่คนที่เขาจะปล่อยให้หลุดมือไปได้ง่ายๆหรอกนะ แต่หลายอย่างก็ทำให้เขาคิดอะ เอาเขากำลังอยู่ในช่วงตามหาตัวเองแล้วกันเนาะ ในตอนนี้กำลัง ตามหา ตัวเองนะคะ ค้นหาคำตอบในใจตัวเอง อืม อ่ะ มาดูว่านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลอยากบอกอะไรคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลอยากบอกอะไรคุณเกี่ยวกับความรักครั้งนี้ อืม ไม่ได้จบกันง่ายๆหรอกนะ นะคะ ยังไม่ได้จบกันหรอก แล้วก็ไม่จบกันง่ายๆด้วยคู่นี้นะคะ อ่ะ เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันจริงๆ คุณมีผลกับเขามากๆแหละนะ นะคะ แต่เขาก็ไม่มีอะไรมาขีด ขีดเส้นคุณได้หรอกนะ ถ้าคุณ ต้องการนะคะ you can do anything you choose อือฮึ ฟ้ามีความรู้สึก อ่ะ forgiveness การให้อภัยกันมา เรื่องของใจไม่มีถูกหรือผิด ทุกทางเลือกช่วยขยายความเข้าใจในชีวิตรักคุณ ขอบคุณคำอวยพรจากความรัก เร็วๆนี้จะมาถึงคุณรู้ว่าคุณคู่ควรและมีทุกสิ่งที่ใจปรารถนา มันยังมีความพยายามอยู่นะ ยังพยายามรักษากันไว้อยู่ ไม่ได้อยากจากกัน ไม่ได้อยากไปไหน ใน engagement เนี่ยนะ ความรู้สึกการแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ความมั่นหมาย การมั่นหมาย การแต่งงานอะไรก็ได้นะนะคะ ไม่อยากจากกันอีกแล้ว นะคะ อยากจับจองอยากเป็นเจ้าของแล้วอะ แรงดึงดูดต่อกันมากๆในเวลานี้ นะคะ life partner นี่คือคู่ชีวิต อยู่คุณมีค่าสำหรับเขามากๆ คุณเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขาเหลือเกิน โอ้ นะ ตามหาตัวเองให้เจอแล้วกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวสถานการณ์จะดีขึ้นนะคะ เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น หลายสิ่งหลายอย่างก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ เขาบอกว่าดูแลตัวเองให้ดี แล้วก็ฟังเสียงหัวใจตัวเองนะนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีตอนเนี้ย โฟกัสที่ตัวเองนะคะ ฟังเสียงหัวใจตัวเอง กล้าที่จะทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ นะคะ คุณและเขากำลังคิดจะทำอะไร คุณและเขา จริงๆอะ กำลังร่วมมือกันโดยที่คุณจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม เขาบอกว่าไม่ต้องคิดมากคิดเยอะ นะคะ คุณและเขา รวมกันเก่งมากๆ คือร่วมมือกันอยู่นะคะ บางทีคุณอาจจะคิดว่าคุณทำคนเดียวเปล่า คุณและเขากำลังร่วมมือกันอยู่ใน บางเรื่อง แล้วมันจะลงล็อกได้ด้วยดีนะคะ ใจสู้หรือเปล่าอะไรแบบนั้นนะ แหล่งพลังงานชีวิต Energy นี่เป็นเหมือนพลังงานเลยนะ คือ ถ้าไม่มีกันเนี่ย เหมือนหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะ เหมือนคนแบตหมดอะนะคะ ต้องเติมพลัง นี่คือแหล่งพลังงานชีวิต ต้องมาเติมพลัง นะคะ เชื่อมั่นว่ามันจะออกมาได้ดี เชื่อมั่นว่ามันยังประคับประคองไปได้นะ ให้อภัยกันเนาะนะคะ ช่วงนี้ก็ให้น้ำบำบัด อยู่ใกล้ๆน้ำ รับพลังงานจากน้ำนะ เดี๋ยวก็คิดได้นะคะ อืม การลงมือทำเนี่ย ค่อนข้างที่จะเกี่ยวกับน้ำ เกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกมากๆในช่วงนี้นะคะ อารมณ์ความรู้สึก บางทีก็หวั่นไหวง่ายๆ บางทีก็อารมณ์ร้อน บางทีก็รู้สึก อืม เหมือนบรรยากาศมันเริ่มจะดีขึ้นนะนะคะ ฟ้ามีความรู้สึกบรรยากาศของคุณและเขามันกำลังจะจากตึงๆจากเครียดๆเนี่ยนะ มันเริ่มรู้สึกอยากทำอะไรอยากเข้าหากันมากขึ้น แล้วคู่เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นคู่ชีวิตด้วย นะคะ อย่างที่บอกเนี่ยอาจจะคิดว่าไม่รู้สึกต่อกันแล้วเลิกกันแล้วจบกันแล้วตายจากกันแล้วหรือเขาไม่รู้สึกอะไรแล้วแหละ แต่รากมันยังทำงานอยู่นะ สภาพข้างนอกดูแห้งแล้งมากเลยเนาะดูอึมครึมนะคะ ดูหม่นหมอง พลังงานความรักของคุณและเขาตอนนี้ก็จะเป็นแบบนั้น ดูหม่นหมอง ดูอึมครึม ดูไม่สดชื่น แต่ความรู้สึกข้างในอ่ะรากของมันอ่ะยังดูดซับพลังงานอยู่ ยังดูดอาหาร ยังหล่อเลี้ยงนะคะ เนี่ยมีกิ่งหนึ่งโผล่ออกมา เพราะฉะนั้น ฟ้ามีความรู้สึกว่าความรู้สึกลึกๆของทั้งคู่อ่ะ มันยังทำงานของมันอยู่นะคะ เออ มันก็ มันยังอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่ได้ไปไหน มันไม่ได้ตาย มันยังมีความรู้สึกอยู่ สภาพข้างนอกอาจจะเหมือนดูไม่มีความรู้สึก เหมือนเย็นชา นะ ไม่รักกันแล้วมั้ง อะไรแบบนั้นน่ะ ดูพลังงานไพ่นะ ความจุที่จะรักนะ นะคะ รักอยู่เด้อ รักเด้อ อุ๊ย ทั้งคู่กำลังจะถูก เหมือนถูกกำหนดมาเพื่อกันและกันนะ กำลังจะได้รับพร จะมีลูกปะเนี่ย เขาบอกว่าทั้งคู่กำลังจะได้รับพรนะคะ จะมีลูกเปล่า มีเด็กรอมาเกิดด้วยเปล่าเนี่ย อ่ะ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 มีโอกาสมากๆนะ ถ้าใคร รอเรื่องของลูกเนี่ย จะมีลูกกันนะคะ จะมีลูกกันแน่ๆ แต่ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของลูกเลย เพราะว่าตอนนี้อาจจะเล่นเป็นเด็ก นิสัยเด็ก เออ นะ อย่างที่บอกเด็กขึ้นมาเต็มเลย ไพ่ของเด็ก อารมณ์งองแงช่วงเนี้ย อารมณ์งองแงงต่อการงองแงต่อการเรียกร้อง จริงๆไม่มีอะไรนะคะ นะ ไม่มีอะไรเลย อืม ยังต้องการกันและกันอยู่ ยังอยากมีกันและกันอยู่ ยังสำคัญต่อกันมากๆนะคะ ยังมีอะไรที่ต้องทำร่วมกันอยู่ มีภารกิจบางสิ่งบางอย่างที่ต้องทำร่วมกันอยู่ด้วยแหละนะนะคะ คู่ชีวิต เนาะ คู่ชีวิต มีอะไรที่มันกั้นระหว่างคุณและเขาอยู่ เป็นศาสนา เป็นต่างถิ่นต่างชาติต่างแดน หรือเป็นความ เชื่อหรืออะไรสักอย่าง ปิดกั้น กั้นขอบเขตนะคะ แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวทุกอย่างจะผ่านไปนะ เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ปล่อยสถานการณ์มัน มันไปตาม กระแส ปล่อยมันเป็นไปก่อนนะนะคะ เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น สิ่งที่มันปิดกั้นบางทีอาจจะปิดกั้นความรู้สึกก็ได้นะนะคะ ปล่อยไปก่อน เดี๋ยวจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงเอง ตัวเขาก็จะมีความรู้สึกที่ อาสมมติว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณนะ พอได้อยู่แบบนี้ เดี๋ยวความรู้สึกมันจะมาเอง มันจะเกิดขึ้นเอง อัตโนมัติ อัตโนมือเลยจริงๆนะนะคะ อ่า เพราะนี่มันเป็นจะเป็น เขาบอกว่าคุณและเขามีโอกาสที่จะเป็นคู่ชีวิต สูงมากๆ ความรู้สึกมันจะเกิดขึ้นเองเมื่อถึงเวลานะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาของการแยกจาก ถามว่าอยากจากกันไหม ไม่ได้อยากจากกัน นะคะ ความรู้สึกยังว่า ยังรู้สึกว่า เนี่ย ไม่ได้อยากจากกัน ความรู้สึกว่าเรายังเป็นของกันและกันอยู่เลย engagement นะคะ ความรู้สึกยังเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเป็นของกันและกันอยู่ ฉันเป็นของของเธอ ถูกสร้างเอาไว้เพื่อเธออยู่นะคะ <laughs> อ่ะ เขาก็บอกว่าจะมีการตื่นรู้นะคะ มีการเริ่มต้นกันใหม่ แล้วภาพรวมทั้งหมดปรับโฉมใหม่หมดเลย อ่า นะ พอคิดได้ ก็มาเริ่มต้นกันใหม่ แล้วทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลย transformation ก็มานะคะ เพราะมันรู้แล้วไง เพราะมันตระหนักรู้แล้ว ตื่นรู้แล้วว่า ไม่มีการมันเป็นยังไงอะนะคะ เหมือนคนที่แบตกำลังจะหมดอะ เออ เหมือนคนที่ หายใจรวยริน อ๋อ ใจจะขาดแล้วอะนะ เออ ที่นี่เขาเรียกว่า พลังงาน แหล่งพลังงานชีวิตนะคะ <laughs> แหล่งพลังงานชีวิตไม่รู้จะพูดว่ายังไง อืม แรงบันดาลใจจากพระเจ้าด้วยแหละนะนะคะ ตัวคุณจะเซนส์แรงมากขึ้น รู้สึกแรงมากขึ้น ตัวเขาก็จะรู้สึกแรงมากขึ้นในตอนเนี้ย ความรู้สึกจะแรงมากๆ เซนส์จะแรงมากๆ ส่งพลังงานถึงกันได้ดีมากๆ นั่นเป็นเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลดลจิตดลใจให้เป็นไปในแบบที่ปรารถนาด้วย ความปรารถนาของทั้งคู่แรงมากๆในตอนนี้ อืม ต่างคนต่างอยู่ก็จริงอะแต่พลังงาน Devil มาแรงด้วย พลังงานตอนนี้คือ Devil แรงมากๆ ความปรารถนาที่จะมีกันและกันเนี่ย ความเสพติดการมีกันและกันเนี่ยมันแรง มันเหมือนเคย ของเคยเคย ของเคยมี ของเคยคุย อะไรแบบนี้ เหมือนไม่มีแล้วเหมือน ชีวิตขาดอะไรสักอย่างหนึ่งอะ อ่ะ เป็นแหล่งพลังพลังงานชีวิตนะนะ นะคะ เหมือนแบตจะหมดจริงๆอะ เออ ขอเติมแบตหน่อย ความจุที่จะรักฟ้ามีความรู้สึกว่าคุณและเขาจะรู้สึกต่อกันมากขึ้น รักกันมากขึ้น ใส่ใจกันมากขึ้นด้วยนะ ต่อจากนี้นะนะคะ เหมือนพยายามเพื่อความรักครั้งนี้มากขึ้นนะ อืม ก็จะประมาณนั้นเลยนะสำหรับแรนดอมนี้ สุขสว่างในความรัก มีความสุขในความรัก มั่งคั่งร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบายค่ะ